เมื่อเกิดอุบัติเหตุต้องทำยังไงนะครับ ถาม เวลาที่คุณถามเนี่ยปัญหาก็คือ คุณเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย ทำอะไรบางอย่างที่มันผิด มันผิดหลักการครับ มันผิดหลักการแล้วมันจะแก้ไขยาก มันจะแก้ไขยาก วันนี้ไม่ต้องพร่ำเพ้อกันนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุต้องทำยังไงบ้างนะครับ มีสี่ขั้นตอน มีสี่ขั้นตอนที่คุณต้องรู้ ที่คุณกลัวว่า อ่า เขารู้จักกับตำรวจเขารู้กฎหมายมากกว่านะครับ มีขั้นตอนอยู่แค่นี้ครับ ก่อนที่จะฟังเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักผมก็ดูในเพจตำรวจสามัญประจำบ้านนะครับ ว่าเป็นใครแล้วมาพูดเรื่องนี้ทำไม มึงเก่งมาจากไหนนะครับ เก่งมาจากไหน แล้วก็ต้องขอโทษ พี่ๆน้องๆครับ ร้อยเวรด้วยนะครับ บอกว่าเพราะว่า อยากให้ชาวบ้านเขารู้วิธีการครับ รู้วิธีการแล้วเขาจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบนะครับ หนึ่งครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ คุณต้องโทรแจ้งตำรวจครับ ต้องโทรแจ้งตำรวจ สิ่งที่คุณกลัวก็คือกลัวจะโดนปรับครับ กลัวจะโดนปรับรถไม่มีพรบไม่ต่อทะเบียน อ่ารถยืมเข้ามา กลัวจะโดนปรับครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัว ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายถูก ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายถูกเนี่ย สิ่งที่จะช่วยให้คดีคุณง่ายขึ้นก็คือการโทรแจ้งตำรวจนะครับ แล้วผมบอกไว้เลยว่าแจ้งตำรวจก่อนแจ้งประกัน แจ้งตำรวจก่อนแจ้งประกันครับ อย่างน้อยๆเนี่ยตำรวจเขาจะได้มาดูให้ ว่ามันเป็นยังไง หลายคนที่บอกว่าโทรหาประกันเลย มันก็ได้ครับ มันก็ได้ แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่เมื่อคุณโทรหาประกันแล้วเนี่ย หลายอย่างที่มันอาจจะ ไม่ถูกต้อง แล้วคุณจะลำบากทีหลัง อันนี้บอกสาธารณะไม่ได้นะครับ ข้อสองครับ คุณต้องเก็บภาพครับ เก็บภาพ ที่เกิดเหตุ ไว้ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องรอว่าร้อยเวรเขา จะถ่ายยังไงนะครับ เขาถ่ายอุบัติเหตุครับ เขาไม่ได้ถ่ายความเสียหายของคุณทั้งหมดนะครับ คุณมารอเอารูปร้อยเวรที่เขาไม่รู้หรอกครับว่าอะไรเป็นของใครครับ อะไรเป็นของคุณอะไรเป็นของเขา เก็บรูป เก็บใบเสร็จ ค่ารักษาพยาบาลนะครับ เพราะว่าคุณต้องใช้ใบเสร็จตัวจริงในการเบิกพรบ ในการเบิกพรบนะครับ ต้องมี ไม่ใช่ว่าคุณได้รับบาดเจ็บได้รับความเสียหายแล้ว จะมีข้อยกเว้นว่าไม่ต้องใช้ใบเสร็จนะครับ เรียกเรียกเอาก็ได้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ถึงชั้นศาลเนี่ย เขาเอาหลักฐานที่ เป็นวัตถุนะครับ บอกเล่าไม่ได้ครับ ข้อสามคืออย่าตกลงค่าเสียหาย หากไม่ได้ประเมินราคาค่าซ่อมก่อนครับ หากไม่ได้ประเมินราคาค่าซ่อมก่อน และอย่าตกลงค่าเสียหายหากไม่ได้รับใบรับรองแพทย์ คุณไม่รู้ครับว่าค่าซ่อมเท่าไหร่ มันจะบานปลายไหมนะครับ คุณไม่รู้ว่าค่ารักษาพยาบาลของคุณที่มันจะต่อเนื่องเนี่ยเท่าไหร่ ถามว่าเรียกร้องภายหลังได้ไหม เรียกร้องได้ครับ แต่ปัญหาก็มีอยู่ว่าเมื่อคุณยินยอมรับตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะเป็นประเด็นให้เขาต่อสู้นะครับ เป็นประเด็นให้เขาต่อสู้ ข้อสี่ครับ อย่ายินยอมเปรียบเทียบปรับ ถ้าคุณคิดว่าไม่ผิด อย่ายินยอมเปรียบเทียบปรับ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ผิดครับ ให้เรื่องไปถึงกระบวนการชั้นศาล ให้เรื่องไปถึงกระบวนการชั้นศาล สิ่งที่คุณจะได้กลับมาอีกอย่างหนึ่ง ก็คือการเรียกร้องค่าเสียหายไปในคราวเดียวกัน โดยผ่านพนักงานอัยการนะครับ โดยผ่านพนักงานอัยการ ซึ่งเขาจะมาช่วยคุณในเรื่องนี้ แต่ถ้าคุณยินยอมให้เปรียบเทียบปรับไปแล้วเนี่ย ปัญหาคือการการวินิจฉัยของผู้พิพากษาจะนำมาประกอบกันนะครับ ว่าทำไมคุณถึงยอมให้เปรียบเทียบปรับตั้งแต่ต้นนะครับ นี่คือสี่ สี่สิ่งครับ สี่สิ่งง่ายๆครับ สี่สิ่งง่ายๆ ที่คุณเอาปากกามาจดไว้ครับ จดไว้คุณจะได้รู้ว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยต้องทำยังไง ปัญหาเพราะว่าเมื่อเกิดแล้วเนี่ยคุณไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณเสียสิทธิ์นะครับ เสียสิทธิ์ในการฟ้องร้อง มีอยู่แค่นี้ครับ แต่สำหรับคนที่อยากรู้ขั้นตอน รู้ขั้นตอนกระบวนการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย ไม่ว่าจากผู้ ผู้ก่อเหตุ หรือจากบริษัทประกันนะครับ มันอยู่ในคอร์สออนไลน์ คอร์สออนไลน์ที่ผมสร้างขึ้นให้นะครับ คุณเสียค่าประกันปีละหลายหลายบาท แต่ไม่รู้ว่าใช้ประกันยังไง ไม่รู้ว่าถ้าประกันสั่งให้จ่ายให้คุณแค่นี้ มันคุ้มค่าไหม มันรับได้ไหม ถ้าคุณไม่รับ คุณจะไปฟ้องเขาฟ้องยังไง อยู่ในคอร์สนี้ครับ รู้ทันอุบัติเหตุ และฟ้องประกันภัยนะครับ ราคาเต็มก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับราคาเต็มที่มีราคาถูกกว่าประกันที่คุณจ่ายทุกปีอยู่แล้ว เราเปิดตัว สี่ร้อยเก้าสิบ มาระยะหนึ่งแล้วครับ คอร์สเสร็จสมบูรณ์ วันนี้ขอขึ้นราคาเป็น ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อให้คุณเข้าถึงนะครับ เพื่อให้คุณเข้าถึง แล้วจะปรับราคาขึ้น ครั้งต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงราคาเต็มนะครับ ตั้งราคานั้นเลยครับ เพราะอยากให้คุณตั้งใจเรียนนะครับสำหรับวันนี้คุณได้ข้อมูลไปแล้ว ถ้าใครคิดว่ายังไม่จำเป็นไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครมีอะไรสอบถาม ทัก inbox มาได้ add ไลน์ไว้ก็ได้ครับ ไลน์ทาโร่นะครับ add ไลน์ไว้ตามลิงก์ที่ผมแนบ ถ้าเกิดมีปัญหา อธิบายข้อกฎหมายให้คุณได้ แต่มันต้องอยู่ในวิสัยที่ว่าคุณต้องมีการเตรียมพร้อมก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วจะต้องทำยังไงนะครับ เรื่องที่อยู่ในคอร์สคือเรื่องที่ไม่สามารถถ่ายทอดเป็นสาธารณะได้นะครับ เพราะว่ามันมีการฟ้องร้องมันมีคำพิพากษาอยู่ในนั้นนะครับ